ค่ะนะคะวันนี้โมเน่จะมาแบ่งปันไอเดียวิธีทำคอเสื้อเก๋ๆแบบนี้นะคะ อันนี้โมเน่ตัด pattern เป็นครึ่งวงกลมเนาะ นี่ตัด pattern เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ ความยาวความสูงนะคะ ประมาณสิบสองนิ้วนะคะ สิบสองนิ้ว อันนี้โมเน่เผื่อไว้เฉยๆนะคะ เผื่อคอมันกว้างเผื่ออะไรเราได้ตัดออกนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำต่อไปเลยค่ะ อันนี้โมเน่ก็ตัดผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเย็บนะคะ เราใช้สองชิ้นนะ เย็บเขาติดกันนะคะให้สองชิ้นเนาะ เย็บเขาติดกันเย็บตรงนี้มานะคะ แล้วก็โค้งมาตรงนู้นนะคะ แล้วก็เว้นไอ้ตรงกลมๆช่วงกลมๆนี้ไว้นะคะ ไม่ต้องเย็บเพราะเราจะพลิกกลับมานะคะ อันนี้โมเน่ก็จะขีบ ขีบริมเขาแบบนี้นะคะ เวลาพับโค้งมาผ้ามันจะได้ไม่รั้งเนาะ ขีบริมๆนี้ไปเรื่อยๆรอบๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดังนั้นเราก็กลับกลับผ้านะคะ ด้านผิดเป็นด้านถูกเนาะ ค่ะ จากนั้นโมเน่ก็จะพับเป็นจีบแบบนี้นะคะ พับเป็นจีบๆแบบนี้เนาะ ให้ได้รอบคอเสื้อ อันนี้เป็นจีบ อันนี้คือตัวเสื้อนะคะ คอเสื้อให้ได้รอบครึ่งครึ่งของคอเสื้อ อันนี้ด้านหน้าเนาะ อันนี้ครึ่งหนึ่งของ กึ่งกลางหน้า อันนี้ โมเน่จะติดซิปซ่อนด้านหลังนะคะ เราก็เผื่อพับซิปซ่อนด้วยประมาณ นิ้ว นิ้วหนึ่งนะคะ เนี่ยเราก็จะ ประมาณนี้นะคะ วัดว่าเขาได้เท่าไหร่นะคะ เนี่ยช่วงนี้นะคะ กึ่งกลางนี้มาถึงเลยตะเข็บไหล่ แล้วก็ ให้เขาอยู่สุดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กะพับพับให้สวยงามนะคะ นี่แบบนี้เอามาใส่ลองดูก่อนนะคะ พับจีบลองดูก่อน พับจีบพอดีหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ ให้มาใส่อย่างเงี้ยค่ะ ให้มาใส่ตรง คอคอเสื้อนะคะ พอพอดีแล้วเราก็เย็บล็อกไว้นะคะ พอพอดีแล้วก็เย็บล็อกคอไว้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะวัดรอบคอนะคะ ไว้ทำคอใช้ผ้ากาววิลาเน่ตัวนี้นะคะ วาดนะคะ ทีนี้เราจะมาทำ รอบคอนะคะ ใช้ผ้ากาววีลาเน่เนาะ รอบคอของโมเน่ก็คือวัดจากเสื้อนะคะ วัดจากเสื้อก็คือ โมเน่วัดไปสิบเจ็ดนิ้วนะคะ วัดไปสิบเจ็ดนิ้ว นี่นะคะสิบเจ็ดนิ้ว ความยาว ความกว้างก็เอาสักไม้บรรทัดหนึ่งนะคะ ความกว้างนะคะ สิบเจ็ดนิ้วครึ่งของสิบเจ็ดนิ้ว แปดแปดแปดนิ้วครึ่งเนาะสิบเจ็ดนิ้วแปดนิ้วครึ่งตรงนี้นะคะขีดตรงกลางไว้ด้วยนะคะ ขีดตรงกลางเข้าไว้แบบนี้นะ แล้วทีนี้เราก็วัดเขาเข้ามา สามนิ้วนะคะ วัดเขาเข้ามาสามนิ้วเนาะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ วัดเขาเข้ามา สามนิ้วนะคะพอดีจะโค้งนะคะ โค้งคอเขาให้เขาโอบๆหน่อยถ้า ถ้าถ้าถ้าเราโค้งนะคอจะโอบ แต่ถ้าเราทำเป็นแบบตรงๆคอเขาจะตั้งนะคะ คอเขาจะตั้ง อันนี้สามนิ้วเนาะแล้วก็โค้งเข้ามาสูงประมาณ เอ่อสูงประมาณนิ้ว นิ้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะสูงประมาณนิ้วครึ่งโค้งมาแบบนี้นะคะ โค้ง เหมือนกันนะคะนิ้วครึ่งโค้ง มาโค้งคอ เราก็จัดคอเลยนะคะว่า นี่นะคะ เราก็ตัดแล้วก็นำไปรีดนะคะ อันนี้เราก็นำมิลาเน่ไปรีดติดนะคะทำผ้าที่จะทำคอเสื้อแล้วเนาะ แล้วนำเราก็นำมาเย็บนะคะ เอาอันนี้ขึ้นก่อน เวลาเย็บนี่ก็คือเย็บแต่ตรงนี้นะคะเย็บแต่ด้านบนมาอย่างนี้นะคะ เย็บแต่ด้านบนเนาะ นั้นนะคะโมเน่ก็จะเดิน ทับคิ้วนะคะทับคิ้วไม่ให้เขาเหลื่อมออกมาเนาะ อันนี้ ด้านด้านที่เราจะโชว์ออกข้างนอกนะคะเราทับคิ้วออกมาด้านนี้นะคะด้านที่อยู่ด้านในนะคะ แล้วเราก็นำไปรีดนะคะ นำเขาไปรีด ทับคิ้วเสร็จแล้วนำไปรีดเรารีดเรียบร้อยโมเน่ก็จะโค้งริมตรงนี้นะคะคือโมเน่จะรูดซิป ซ่อนติดขึ้นบนคอเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ ใส่กับคอแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นด้านที่เราทับคิ้วเราก็โชว์ไว้ด้านในเนาะแล้วก็เอาเขาลงข้างล่างแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวเสื้อนะคะนะคะตัวเสื้อ เพราะเวลาติดซิปซ่อนโมเน่ก็จะติดยาวขึ้นมาถึงคอเลยนะคะ แล้วก็เย็บคอเสื้อติดกับตัวเสื้อได้เลยนะคะที่เราทำ เย็บติดกันเลย อันนี้เป็นสไตล์โมเน่นะคะเย็บ แบ่งปันไอเดียสไตล์โมเน่นะคะ อ่าอันนี้โมเน่ก็เข้าคอเรียบร้อยแล้วแล้วโมเน่ก็จะ โค้งคอ ที่เข้าเรียบร้อยนะคะทีนี้โมเน่ก็จะไปประกอบ ประกอบชิ้นบนกับชิ้นล่างให้ดูแบบสำเร็จเลยนะคะอันนี้เป็นการเข้าคอ สไตล์โมเน่นะคะ